พามาดูตาชั่งดิจิตอลแบบใหม่ที่ใครหลายคนอาจไม่เคยเห็น พามาขายกระดาษลังครับท่านผู้ชม ขวดสปอนเซอร์ก็มี ขวดโออิชิก็มี พลาสติกใส พลาสติกขุ่น มาดูกันว่าเราจะได้กี่บาท เกือบเต็มรถครับ กระดาษเพิ่นให้กิโลละสี่บาทครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เราได้สี่สิบกิโล เมิดนั้นสี่สิบโลครับ ความรู้ของคนขายขวดนะท่านผู้ชม แต่ถ้าท่านผู้ชมแยกมาพลาสติกใสเขาจะให้โลหกบาทครับ แต่ถ้าเป็นพลาสติกรวมเขาจะให้กิโลละสี่บาท อันนี้คือพลาสติกใสนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ ห้าโลแปดครับ ดูไม่ทันครับเมื่อกี้ ต่อไปก็จะเป็นพลาสติกขุ่นนะครับท่านผู้ชม มีทั้งขวดโออิชิ มีทั้งขวดนมเปรี้ยวดัตมิลนะครับ มาดูกันว่าจะได้กี่โลครับ เมื่อกี้ได้สี่โลแปดครับ มาดูขวดครับท่านผู้ชม ขวดตัวนี้เป็นขวดสปอนเซอร์ล้วนๆ เพราะว่าเราชอบกินสปอนเซอร์ครับ โอ้ เบิดนี่สิได้หลายบาทเด้อ เฉพาะซื้อมาใหม่ๆ ขวดมีน้ำเนี่ย เอาเอาน้ำออกไปแล้วได้สิบห้าโลครับ สิบห้าโลครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มาดูยอดรวมกันว่าทั้งหมดมันจะได้เท่าไหร่ กองพะเนินเทินทึกเจิ้นเทินขนาดนี้มาดูกันว่าทั้งขวดใสขวดขุ่นแล้วก็กระดาษแล้วก็อ่าพลาสติกทั้งหมดเนี่ยจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูยอดรวมกัน เวลาขณะนี้บ่ายสี่โมงสามสิบแปดนาที ทั้งหมดได้สองร้อยห้าสิบห้าบาทครับท่านผู้ชม แบ่งเป็นกล่องกระดาษ สี่สิบหก โลได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท พลาสติกใสได้ ห้าโลแปด เขาให้โลละหกบาทได้ สามสิบสี่ บาท แล้วก็พลาสติกรวม เขาให้กิโลละสี่บาทได้สี่โลแปด แล้วก็สุดท้ายคือขวดแก้ว ขวดสปอนเซอร์แล้วนี่แหละได้ สิบห้า โลเขาให้บาทสองนะครับ บาทยี่สิบตังค์ได้ สิบแปด บาท รวมแล้วได้ สองร้อยห้าสิบห้า บาทครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ